สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นที่อุทยาน <coughs> อุทยานในเขต ตำบลในเมืองอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นี่ก็เป็นตัวเขต วนอุทยานครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มต้นฉำฉา ฉำฉายักษ์ต้นใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ร่มฉำฉานี่ ครอบคลุมสระ สระที่อยู่ด้านล่างต้นฉำฉานี่มิดเลยนะครับนี่ ครับ ต้นฉำฉาใหญ่ ข้างในก็มีไม้ด้านนาพันธุ์ครับ แล้วก็จะติดกับถนน จะติดกับถนนที่ มุ่งหน้าสู่ตัวอำเภอพิชัยครับ แล้วก็จะมีคลองขั้น แล้วก็จะเป็นที่เดินเล่น สถานที่เดินเล่น สามารถเดินเข้าไปข้างในได้ มันก็จะเป็นคล้ายๆคูเมือง คูกำแพงเก่า ก็จะมี ดิน แนวแนวกำแพงแนวอิฐเก่า ยาวไปฮะนี่ผมมาอยู่บนแนว กองอิฐเก่ากองอิฐเก่า ลักษณะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับ ร่มรื่นนะร่มรื่นดี ข้างในก็จะประกอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ๆครับต้นไม้ใหญ่ๆ ไม้โตๆจะมีเสียงจักจั่น ด้านล่างก็จะมีรอบๆก็ มีคู คูล้อมรอบครับ ตรงบนนี้ดูดีๆแล้วก็เหมือนเป็น ตรงที่สูงที่ผมยืนนี่คล้ายๆจะเป็น อาจจะเป็นเจดีย์เก่าหรือว่า เป็นยอดเอ่อเขาเรียกอะไรยอด ยอดป้อมปราการอะไรสักอย่างนะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นกองอิฐแดง เป็นกองอิฐ เอ่อก้อนใหญ่ๆอิฐก้อนโตๆขนาดนี้นะครับนี่นะครับ อยู่กระจัดกระจาย เต็มไปหมดฮะ เต็มไปหมด แล้วถ้าเข้าเรามองข้างล่างไปก็จะติดถนนใหญ่ฮะแล้วก็ติด คลองน้ำคลองน้ำ รอบๆนี้ก็จะปรับปรุงให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวได้ค่ะ เอาไว้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ ไว้ให้ คนรุ่นหลังได้มาเดินดูเดินเที่ยวกันฮะเดิน ผมกำลังลงจากที่สูงอะ เดินลงมาสู่ด้านล่างครับ เพื่อดูบรรยากาศรอบๆครับ เนี่ยครับ นี่ฮะผมมาจากกองข้างบนแล้วซึ่งสูงพอสมควรพอสมควรนะครับ ด้าน กำลังเดินลงไปด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ จะมีคลองน้ำครับคลองน้ำ ก็จะมีสะพานพักผ่อนหย่อนใจฮะ เช้าๆหรือว่าเย็นๆเราก็อาจจะมาวิ่งออกกำลังกายกันได้อันนี้ก็คือคลอง คลอง สภาพโดยทั่วไปครับ บริเวณนี้ก็จะมีต้นฉำฉายักษ์ แล้วก็ ต้นข่อยฮะต้นข่อย ข่อยยักษ์ครับ นี่ก็คือต้นฉำฉาใหญ่ ใหญ่มากครับ ประมาณ สามคนโอบนะฮะ ร่มรื่นครับร่มรื่น คือเข้ามานี่สัมผัสถึงความเย็นเลยฮะ ข้างนอกอาจจะร้อนละเข้ามานี่ลมพัดเย็นเลยครับ อันนี้ก็บริเวณด้านบน เขาก็ เจ้าหน้าที่ก็ กวาด พวกกองไม้กองอะไร เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ คล้ายๆว่าเป็นจอมจอมดินสูงๆอะ แล้วจอมดินที่สูงๆข้างบนก็จะเป็นประกอบไปด้วย ซากปราการ ของสิ่งก่อสร้างวัตถุโบราณอะไรสักอย่างซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะฮะผมก็ไม่รู้จัก นี่ก็เป็นต้นไม้ที่หักโค่นลงไปครับเพราะว่า คงจะ เอนลงไป ข้างล่างก็เป็นน้ำนะฮะเอนลงไปก็เลยเห็นแต่รากโผล่ขึ้นมาข้างบนเลย ดูดูแล้วเหมือนเสาอะ เนี่ยฮะ ตัวนี้เหมือนเสาฮะเสาปูน อันนี้เป็นแท่งคล้ายๆเป็นเอหน้าตัด ทรงกลมของเสาเสาทรงกลมนะฮะตัวเนี้ยตัวที่ผมถ่ายนะ อันนี้ก็เช่นกันครับที่ฮะ ก็มีไอ้ไอ้รูปร่างเออ เสาทรงกลมนี่ หักอยู่ตรงนี้นี่นี่ส่วนหนึ่งฮะ นี่ก็ใช่ครับนี่ฮะ คือกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะฮะแถวนี้ ตรงโน้นที่หนึ่งนี่ก็ใช่ครับฝังอยู่ โผล่มาจากดินน้อยนิดเดียวนิดเดียว นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ เป็นรูปทรงกลม ถูกฝังดินครึ่งหนึ่งครับ โผล่มาจากดินนิดหน่อยฮะ นี่นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ ผมเลยไม่รู้อะไรนะฮะ คือเป็น คล้ายๆเสาทรงกลมถูกตัดอะ ตัดขาดเป็นท่อนแล้วก็โผล่ เหนือพื้นผิวดินมานิดนึงฮะนี่นี่ก็ใช่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสระน้ำ ล่างก็จะเป็นสระน้ำครับ เป็นรอบๆอันนี้ผมอยู่บนที่สูงนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นผืนนา ชาวนาบริเวณใกล้เคียงครับ นี่ก็จะเป็นอุทยานจะเรียกว่าอุทยานก็ได้นะ นี่เป็นจอมปลวกเล็กๆครับจอมปลวกเล็กๆซึ่งขึ้นอยู่บริเวณ ซากวัสดุ วัสดุก่อสร้างโบราณเนี่ยครับ ซากปรักหักพังนี่ก็ใช่นะฮะอยู่ใต้ใต้รากต้นไม้ใหญ่นี่คือ สถานโบราณวัตถุทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ โบราณสถานโบราณวัตถุ เป็นสิ่งก่อสร้าง ซึ่งถูกปกปิดอยู่ถูกปกปิดอยู่ ตรงนี้ก็ชันมากเลยนะ นี่ก็ใช่นะครับ นี่นะครับ นี่ผมก็อยู่บนจุด จุด สูงสุดอะ ส่องไปที่นู่นอะชาวนากำลังเกี่ยวข้าวอยู่รถรถกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ผมซูมให้ดูนะครับ ทู่นะฮะ ชาวนากำลัง ใช้รถดูดข้าวอยู่ครับ ผมกำลังเดินสู่ เบื้องล่างครับเบื้องล่าง นี่ก็เป็นผักตบชวาผักตบชวา แล้วก็จะมีผักอีกชนิดหนึ่ง คล้ายๆตาลปัตร มีดอกด้วยครับ นี่ครับ เขาเรียกตาลปัตรหรือเปล่านะ โอ้ มีจอกด้วยครับ จอกมีแน่ นะ อันนี้เขาเรียกตาลปัตรหรือเปล่าครับ ใช่ใบตาลปัตรไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ละมั้งนะ
เลย
เออแต่
ผมก็
มันยาวกว่า
<laughs> ผมก็ว่าคล้ายๆแต่ผมไม่รู้จัก ครับครับ ครับขอบคุณครับ กำลังทำคลิป <laughs> ถ่ายคลิปท่องเที่ยวอยู่ เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นใบตาลปัตร อยู่ขึ้นขอบขอบสระเต็มเลยครับ ร่มรื่นมากครับ เพราะว่าข้างบนนี่จะมี กิ่งของฉำฉายักษ์ครับฉำฉายักษ์ เป็นเป็นร่ม ฉำฉาใหญ่นี่ต้นใหญ่ นี่อันนี้มือผมแล้ว <laughs> อันนี้นี่ต้นฉำฉาใหญ่มากครับใหญ่มาก อยู่สักประมาณ สี่คนโอบได้ต้นฉำฉาใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นวิวด้านบนที่ผมเดินลงมา จากข้างบนนะครับ ก็เป็น อุ่น วนอุทยานครับวนอุทยาน ใกล้ๆกับอำเภอ อำเภอเมืองอำเภอเมือง ของ ตำบลในเมือง อำเภอพิชัยอำเภอพิชัย ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้นะครับ ปิดคลิปไว้ตรงที่ ศิลาแลง เสาศิลาแลงที่โผล่มานิดนึงนะเนี่ยครับ ทางนี้จะเห็นว่าเป็นหน้าตัดหน้าตัดทรงกลมนะฮะทรงกลม ทรงกลม เป็นแท่ง เป็นแท่ง ถ้าเราดูในกล้องจะรูปเป็นเหมือนทรงเป็นทรงบาทสี่เหลี่ยมแต่จริงๆเราเป็นทรงกลมนะครับ เนี่ยครับ แต่เราก็ไม่ใช่นักโบราณคดีแต่อยากจะถ่ายทอดให้ดู <laughs> ร่มรื่นนะร่มรื่นครับร่มรื่นร่มเย็นดีครับ ก็อนุรักษ์ไว้ให้ อนุชนคนรุ่นหลังดูครับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ